ศัพท์อยู่ด้านหน้าท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับพระทั้งหมดสร้างจำนวนอย่างละสองร้อยองค์แล้วก็จะมีหมายเลขแล้วก็จะมีโค้ดนะฮะแล้วก้นนี่ก็จะอุดมวลสารต่างๆมวลสารต่างๆนะฮะครับเราจะให้ไปดูมวลสารที่อุด ที่ใต้ก้นนะฮะครับหนึ่งก็คือผงปูนพอกจากวัดป่าเรไรนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับความเมตตาจากพระธรรมพุทธิมงคลท่านเจ้าคุณสิอิ่งนะฮะที่ปรึกษาเจ้าหน้าภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดป่าเรไรวรวิหารพระรามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีท่านได้มอบให้นะฮะเพื่อนำมาอุด แล้วก็ยังมี เนื้อเหล็กเปียกนะฮะเหล็กเปียกซึ่งคุณทรงศิลป์แสงสุวรรณ ได้เก็บรักษาไว้ตั้งแต่เมื่อปีพศสองห้าหนึ่งแปดก็ได้นำเอามา เป็นผสมนะฮะแล้วก็เนื้อเหล็กทองขาวแล้วก็เนื้อเงินโบราณนะฮะครับแล้วก็ยังมีมวลสารต่างๆจะเป็นตะปูสังขวานนอนหรือจะเป็น แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลหรือจะเป็นยอดนพสูตรยอดนพสูตรจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็นำมาหล่อหลอมและนำมาสร้างนะฮะครับส่วนมวลสารที่อุด ก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผงมหาสังนะฮะจะเป็นเนื้อยาวาสนาจินดามณีหรือจะเป็นข้าวตอกพระร่วงนะหรือจะเป็นข้าวสารหินนะฮะและแล้วก็จะเป็นมวลสารต่างๆเราจะขึ้นภาพให้ดูมวลสารต่างๆนะฮะที่สำคัญนะฮะได้รับความเมตตาจากพระศรี รัตนโมรีก็คือท่านเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีนะฮะท่านได้มอบมวลสารหลวงปู่โต๊ะครับมวลสารหลวงปู่โต๊ะต้องอธิบายฟังนิดนะผมได้นำเอามวลสารหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะเป็นสมเด็จขาโต๊ะ สมเด็จปกโพรุ่นแรกองค์หนึ่งตอนนี้ก็ต้องมีสิบล้านสมเด็จขาโต๊ะนะฮะแล้วก็จะมีจัมโบ้หนึ่งก็องค์หนึ่งเป็นหลักล้านแล้วก็จัมโบ้สองแล้วก็พระปิดตาปลดหนี้พระปิดตายันมหาเสน่ห์และพระปิดตาเขาเรียกว่า กระหนกข้างและปิดตาดวงเล็กแล้วก็มวลสารต่างๆของหลวงปู่โต๊ะที่แตกหักชำรุดเสียหายก็ได้นำเอามาตั้มเอามาตำมาโขกต่อหน้าพระศรีรัตนบุรีณมณฑลพิธีที่วัดประดู่ฉิมพีครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนะฮะตอนที่ผมไปตำนะมวลสารต่อหน้าพระศรีรัตนบุรีท่านก็อธิษฐานนะฮะและมวลสารชนิดแบบนี้ก็นำมาอุดที่ใต้ฐาน เชิญชม คลิปได้เลยนะครับ
ครับวันนี้ผมได้นำเอามวลสารที่เก็บสะสมมาไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหรือจะเป็นพระ พิมพ์วัดพับวันทาเสมปีสองสี่หกกว่าแล้วก็จะมีพิมพ์ปลดหนี้แล้วยังมีพิมพ์จัมโบ้สองแล้วยังมีพิมพ์พระศิวลีแล้วก็ยังมี พิมพ์ต่างๆนะฮะจะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มจะเป็นผงบางขุนพรหมจะเป็นขุนแผน ไม่เคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะแล้วจะเป็น พระพุทธหิงปีสามสิบของนครศรีธรรมราชแล้วก็จะมีพระธาตุ เป็นมรกตของพระธาตุพนมนะฮะแล้วก็จะมีมวลสารอื่นมีถ้ำเสือกุวัดเขาดีสลักที่อู่ทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีก็มาทำพิธีเทวตาพีให้ท่านท่านพระศรีปริยัติโมลีท่านเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีนะฮะเป็นผู้ที่ทำพิธีเทวตาพีครับก็มวลสารจะได้สมบูรณ์ได้นำเอาไปผสมเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลต่อไปนะฮะครับ ครับแล้วก็พิเศษนี่คือผงโพนิพพาน ของวัดราชสิทธิ์นะฮะวัดราชสิทธิ์ก็คือวัดพับนะฮะถ้าวัดราชสิทธิ์แล้วบางท่านอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเป็นวัดพับเนี่ย ท่านจะรู้จักก็คือเป็นวัดที่ สมเด็จสุขสังฆราชไก่เถื่อนท่านได้จำพรรษาอยู่ก่อนที่จะไปเป็นสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรนะ ครับก็วัดพับมีตำนานเล่าเรื่องของพระผงวัดพับพระบัณฑาเสมาปัจจุบันก็ราคาก็หลักล้านทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วหลวงปู่โต๊ะนี่ครับก็ยังพิมพ์ ปลดหนี้นะครับเนื้อผงเกสรที่เป็นมวลสารอยู่ในนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงครับปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะเราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีพระศรีรัตนโมรีนะท่านก็ได้อธิษฐาน แล้วก็ได้ประกอบพิธีเทวตาพีเพราะว่าเรื่องพระไตรปิฎกท่านจะแตกฉานเรื่องเทว
ครับเป็นไงครับ ชมคลิปแล้วเป็นไงครับก็นี่คือมวลสารต่างๆเลยนะฮะครับก็อุดที่เนื้อผงก็จะมีผงวิเศษต่างๆมากมายจะมีสีเขียวสีแดงสีดำสีเหลืองแล้วก็ก้นครกสีเราอาจจะไม่ครบเพราะวันนั้นเราไม่ได้ออกมาถ่ายรูปเราอยู่ในพิธีใส่ในรังนะฮะครับพิถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ขึ้นอยู่ที่รูปพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณนะฮะครับ